บ เข้ามาแล้วกดแชร์ให้อาจารย์หน่อยเด้อนะครับผมสวัสดีทุกคนนะครับ สวัสดี FC ออร์ตี้วันนี้จะพูดถึงแนวทาง 16 เมษายนนี้นะครับ ว่าจะสงกรานต์และจะกลับบ้านไปซื้อลอตเตอรี่ตัวไหน อาจารย์นอตตี้จะให้ตัวไหนเนาะวันนี้ก่อนอื่นต้องบอกว่าคลิปนี้เป็นแค่แนวทางนะครับ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด การพนันเป็นสิ่งไม่ดี อาจารย์ก็ไม่แนะนำให้เล่นนะครับเนาะเข้ามาแล้วก็ทำการกดแชร์ให้อาจารย์ด้วยแชร์สาธารณะไปหน้าเฟซ หน้ากลุ่มด้วยนะครับ สวัสดี FC ทุกๆคนทุกๆท่านด้วยนะครับ อ่ะผมขอพูดเรื่องรัฐบาลไทยเลยแล้วกันเนาะสวัสดีคนดู 1,000 ท่าน ตอนนี้ Facebook มันการเข้าถึงมันลดนะฮะ ไลฟ์สดคนไม่กดไลค์ก็มี ลองแชร์ดูนะ เอาเฟซแชร์ดูว่าคนจะมาไหมดูนะ อ่ะทีนี้ผมขอพูดเรื่องหวยรัฐบาลนะครับ แชร์แล้วขอบคุณนะครับ ใครอยากพิมพ์อะไรพิมพ์มาได้เลยนะครับ เดี๋ยววันนี้คุยด้วยนะ สวัสดีทุกคนนะครับ ใครเข้ามาใหม่แล้วกดแชร์ให้อาจารย์ด้วยนะครับอ่ะผมขอเข้าเรื่อง รัฐบาลงวดนี้ รัฐบาลงวดนี้ผมชอบลอตเตอรี่นะ ผมชอบจริง ๆ คือชอบ2ปั่นวิวขอบคุณนะครับ อย่าลืมไปปั่นวิวเพลงบลอดแต่โอนเร็วให้อาจารย์น็อตตี้ด้วยนะ อยู่ใน YouTube นะ กดเพิ่มเพื่อนไลน์ที่ปักหมุดให้ด้วยนะครับ ลูกชายดีขึ้นยัง ขอบคุณคำถามนี้ครับ ตอนนี้น้องออกโรงพยาบาลแล้วครับ ก็โอเคไปโรงเรียนได้แล้วนะครับ ขอบคุณนะครับ แชร์ให้แล้วนะครับ ใครเข้ามาใหม่กดแชร์ให้ด้วยนะครับ สวัสดีคนดู 1,300 ท่านออนอตตี้ดูเลยขึ้นมากขอบคุณนะครับ รัฐบาลวันนี้อชอบ2อ่ะคอมเมนต์มา ใครชอบ2บ้างคอมเมนต์เลข2มาครับ ขอหัวใจรัวๆพร้อมคอมเมนต์เลข2มา อาจารย์ดีขึ้นหรือยัง วันนี้โอเคแล้วครับหมาอาจารย์หายออกจากบ้าน อาจารย์เสียใจมากเลย แชร์หลาย แชร์บ่หลายแต่แชร์ทุกมือขอบคุณนะครับ ใครเข้ามาใหม่กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับ กดเพิ่มลิงก์ที่ปักหมุดให้ด้วยนะครับ ทุกคนครับ กดเพิ่มลิงก์ที่ปักหมุดให้ด้วยครับ คนดูทุกวันนี้น้อยครับ น้อยนิดกระจิตริด ตกยุคแล้วแหละ คนแชร์ 800 แล้วไออีก 200 แชร์นะครับ กดให้หน่อย กินข้าวนะครับ อรพันธ์บอกนะครับ จ้า เดี๋ยวขึ้นไปจ้า ไลฟ์สดแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวก็ขึ้นไป เดี๋ยวพาขอขมากรรมในห้องพระนะครับ ได้หยังเนาะน้องกิน หิวข้าวอยู่อ่ะผมพาไปดูไปขอพรปู่เนาะเราไม่ได้ขอนานแล้ว หลายคนเห็นผมนั่งแบบนี้ก็นึกว่า เอ้าออนอตตี้เนี่ยมันน่าขลังตรงไหนเดี๋ยวพาไปดูตำหนักผมนี่20 ล้านนะทุกคน เสียงยังไง เดี๋ยวพาไปชมบารมีสำนัก อยากดูไหม ใครชอบสองพิมพ์เลข2มา อ่ะ พิมพ์เลข2มา อาจารย์หน้าตามีเสน่ห์มากค่ะ แอบดูตลอด ขอบคุณนะครับ ใครชอบสองพิมพ์เลข2มาครับ อ่ะพี่คนนี้บอกไม่ชอบสองค่ะ หนูชอบสี่ไปนะ พี่ต่ายก็ชอบสี่นะครับเนี่ย
เอาอีกแล้ว
อ่ะตรงกับแม่น้ำหนึ่ง เดี๋ยวพาเดินชมปู่สักนิดหนึ่งนะครับ บรรยากาศ เป็นไง ปู่อนันต์นะฮะตำหนักปู่ใหญ่อาจารย์น็อตตี้นะครับผมตั้งอยู่ที่บ้านโนนสามัคคีอำเภอนามนจังหวัดกาฬสินธุ์แจ่วฮ้อนไอ้เขาคือไปกินแจ่วฮ้อนน้ำกันเด้อ
ครับ
เดี๋ยวผมไล่สดจังหน่อยขอขมากรรมเด้อไอ้เด้อ
ครับ
อันนี้คือตำหนักปู่ใหญ่ออนอตตี้นะครับหรือคำชะโนดกาฬสินธุ์ตั้งอยู่ที่บ้านโนนสามัคคีอำเภอนามนจังหวัดกาฬสินธุ์อาจารย์สร้างทั้งหมดตอนนี้20 กว่าล้านนะครับใครอยากมากราบปู่ขอพรได้อันนี้กลางคืนจะไม่ค่อยเห็นนิดหนึ่งนะครับน้องจุก ขอโชคลาภเนี่ยเด้อลูกเด้อขอโชคลาภให้ลูกศิษย์ที่เบิงเนี่ยอ่ะพิมพ์เด่น2มาครับพิมพ์เด่น2มาใครเข้ามาใหม่กดแชร์ให้อาจารย์ด้วยนะครับวันนี้จะพาขอพรขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอโชคขอลาภที่ตำหนักปู่ใหญ่ออนอต ถ้างวดนี้ไม่ถูกผมจะลาออกจากวงการให้หวยแล้วผมพูดตามจริงเลยนะครับชอบ29น่ารัก พาดูตำหนักยามค่ำคืนหน่อยอ่ะอันนี้น้องจุกนะครับเดี๋ยวเรามาขอพรน้องจุกกันเด้อมา โอ้ยอ่ะอธิษฐานนะครับอธิษฐานอธิษฐานนะครับ ขอให้ลูกศิษย์ที่ได้ดูไลฟ์สดอยู่ณเวลานี้ตอนนี้นะครับเพจจริงใครเข้ามาใหม่นะครับกดแชร์ให้อาจารย์คนละ2แชร์ พร้อมกดเพิ่มเพื่อนลิงก์ไลน์ที่ปักหมุดด้านล่างสติกเกอร์ศิษย์ออนอต นะครับใครอยากเข้ากลุ่มวันนี้เปิดเข้ากลุ่ม VIP บูชาสติกเกอร์199 บาทส่งฟรี คลิกเพิ่มที่ลิงก์ไลน์ด้านล่างนะครับ กดเพิ่มเพื่อนนะครับ วันนี้ให้เข้ากลุ่มฟรีแค่ 199 นะครับ ได้เอาสติกเกอร์ให้เอาไปติดรถยนต์แคล้วคลาดปลอดภัย อยากบูชาพญาเล็บคุดก็แจ้ง อยากบูชาเหรียญก็แจ้งนะครับ รัฐบาลงวดนี้เด่น 2 พิมพ์มาได้เลยว่ารัฐบาลเด่น 2 สวัสดีคนดู 1,600 ท่าน คนดู 1,600 ท่าน ใครเข้ามาใหม่กดแชร์ให้อาจารย์คนละ 2 แชร์นะครับ สวัสดีครับ คนดูกำลังขึ้นขอบคุณนะครับอ่ะน้องจุก ใครที่ดูไลฟ์สดนี้ขอน้องจุกไปบอกหวยนะครับ ให้มีโชคมีลาภอาจารย์ขอหยิบเลขขึ้นมาเสี่ยงทายนะครับ จริงๆ อยากพาเข้าในถ้ำแต่เข้าไม่ได้ เพราะว่าในถ้ำไม่มีสัญญาณมือถือ เหรียญนี้หยิบขึ้นมาเป็นพ.ศ. 2555 ครับ 2555 นะครับ เด้อให้พรลูกหลานเด้อครับ เด้อนะครับ น้องจุกมีของเล่นมากมายเลยนะฮะ อันนี้อยู่หลังพญานาค อยู่หลังองค์ปู่องค์ดำแสนสิริจันทานาคราช ใครจะมาเนี่ยพิมพ์เลยว่าตำหนักปู่ใหญ่ออนอตนะขอพรได้นะครับ ขอพรได้เลย เดี๋ยววันนี้จะพาบอกหวยไทยสัก ผมขอสักสามหาง พิมพ์เด่น2 29 เม็ดเดียวนะครับ ผมจะให้3ตัวไปซื้อได้เลย เผื่อมีเงินกลับบ้านสงกรานต์เนี่ย ผมเคยถูก 5 ล้านมาแล้วนะ ทุกคนรู้ดี งวด 603 มาผมถูก 4 ล้านกว่าบาทเกือบ 5 ล้าน สวัสดีคนดู 1,900 คนใครเข้ามาใหม่กดไลค์กดแชร์ให้อาจารย์ด้วย คนละ 2 แชร์ วันนี้เราจะมาบอกแนวทางรัฐบาลกันครับ วันนี้พาเดินชมความขลัง ใครที่คิดว่าไม่ค่อยมีโชคเลย ดูให้จบ วันนี้พาเดินชมสำนักออนอตตี้พร้อมขอพรอ่ะใครเข้ามาใหม่พิมพ์เด่น 2 พร้อมพิมพ์คำว่า 29 เม็ดเดียว เดี๋ยวจะให้ 3 ตัวด้วยนะครับ ขอถึง 2,000 คน เดี๋ยวผมให้ 3 ตัวนะครับ กดแชร์ให้อาจารย์ให้คนถึง 2,000 คนหน่อยเร็วนะครับ วันนี้เดินชมอยากชมไหมอยากชมอาจารย์ก็จะพาชมนะครับ พาขอพรไปเรื่อยๆ พาขอพร พาขอโชคขอลาภเราไปดูข้างในสำนักกันไหม อันนี้จะเป็นอันนี้ปู่ใหญ่เนาะ ปู่ใหญ่ก็เห็นกันแล้วนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูข้างในสำนัก ใครเข้ามาใหม่กดไลค์กดแชร์พิมพ์คำว่าเด่น 2 เม็ดเดียว 29 นะครับ เนี่ยโทรศัพท์อาจารย์เปิดประตูได้นะดูเนี่ยอันนี้เป็นเอา 2,000 คนแล้ว โอเค 2,000 คนครับ กดไลค์กดแชร์ให้อาจารย์นะครับ พร้อมพิมพ์คำว่ารัฐบาลเม็ดเดียว 29 นะครับ อันนี้คือบริเวณด้านในสำนักนะครับ โอ้โหวันนี้คนต่อยอดเยอะจัง ขนาดไม่ค่อยขนาดโควิดนะเนี่ยนะครับ เนี่ยก็จะเป็นบริเวณด้านในนะครับอ่ะกราบปู่กันเราเข้ามากราบขอพรกันก่อน เดี๋ยวขอเข้ามากันในนี้ก็ได้ นะครับ ใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ให้อาจารย์วันนี้บอกแนวทางรัฐบาลครับ ดู เยอะเลยนะครับ เกียรติบัตรเนี่ย หลายคนสงสัยว่าผมเป็นอาจารย์ได้ยังไงนะ ผมไม่ได้สวดมนต์โชว์มาหลายวันแล้ว <laughs> เนี่ยปู่ใหญ่คือองค์นี้ คนนี้คือท่านอาจารย์แหม่ม คนนี้คือใคร คนนี้คือออนอตตี้นะครับ จากท่านผู้ว่าผมก็ได้นะเกียรติบัตรนะครับ ใครเข้ามาใหม่กดไลค์กดแชร์ให้อาจารย์พร้อมพิมพ์กันว่า เด่น2 2 9เม็ดเดียวอ่ะคนดู 2,000 คนครับ 729 พิมพ์มา 3 ตัวเลยว่า รัฐบาลไทยเด่นเด่น 2 เม็ดเดียว 29 3 ตัว 729 อ่ะพิมพ์มา <coughs> 729 นะครับ พิมพ์มาเลย นี่คือผมอาจารย์นอตตี้ ตอนเด็กๆ นี่คือท่านอาจารย์แหม่ม นี่คือปู่ใหญ่ พ่อเป็นร่างทรงขององค์ปู่ใหญ่ ผมเป็นลูกชายคนเดียวของพ่อ ที่ได้มาเป็นอาจารย์เพราะพ่อผมเป็นอาจารย์อยู่แล้ว ไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆ ตั้งตัวเองขึ้นมาสถาปนาตัวเองขึ้น ไม่ใช่ พ่อผมท่านทำนายไว้อยู่แล้วว่าเมื่ออายุ 30 ปี ผมจะดังและมีชื่อเสียงระดับประเทศถึงขั้นคนเขาไม่ถึง ปีนี้ผม 27 ผมสร้างสำนักด้วยเงิน 20 ล้านนะครับ บารมีเงินมาจากไหนอะก็ปัจจัยพี่น้องประชาชนมาช่วย ธุรกิจก็ปังนะครับ ผมมีโรงงานปลาร้าร่วมกับพี่เพชรสหรัฐนะครับ แล้วก็มีธุรกิจมากมายไม่ว่าจะเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวนะครับ ใครมาสำนักก็ต้องมาแวะชิมพิมพ์ 729 มาใครเข้ามาใหม่กดไลค์กดแชร์ให้อาจารย์ด้วยนะครับร้านนามนสปอร์ต ร้านเครื่องสำอาง กาแฟ วัตถุมงคลนะครับ ถ้าย้อนกลับไปเนี่ย ก่อนที่ผมสร้างสำนักเนี่ย ผมไม่ได้เกิดมาเป็นลูกเศรษฐีนะครับ ชีวิตก็เลยต้องดิ้นรนนะครับ หลายคนก็ <coughs> คงติดตาม เพราะว่าผมประสบความสำเร็จยังไงนะเนี่ย ตอนผมสร้างสำนักเนี่ย ผมยังแบกงานรับจ้างอยู่เลยครับนะขี่ซาเล้งอยู่เลย ปีนี้ไม่ต้องพูดถึงนะครับ คือประสบความสำเร็จเพราะบารมีปู่นะครับ เม็ดเดียว 729 นะครับ